วันนี้แอบกินส้มไม่ให้น้องเห็นก่อนครับ แอบกินส้มให้น้องดูอะเอาง่ายๆคือกูยังไม่กินอะไป มีผลไม้หลากหลายอันเลยครับ
โอ้ตำหนักอาจารย์น็อตที่นี่
นี่เห็นไหมเห็นไหม อย่างแรกบักม่วง
จะร้องเลย
คุณถึงแล้วบอก
หืม
พี่หยกกินพวกขวดไม้เหรอ
ถือจับมันดิ เอาอันอีนุ่น
ชิบหายแล้วน้องมา
ไปแสดงเลย
ปล่อยออกมาแล้วบอก
พี่หยกกินพวกขวดไม้เหรอ
บ่ถือ บ่ได้จับ
พี่หยก
บ่ได้ติด
พวกขวดไม้
จัดไงเลยบัดนี้
เนี่ย พี่แม่
เห็นไหมเห็นไหม
แม่ ยกกินขวดไม้
เห็นไหมครับเดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหมส้ม
มันเป็นบ่าวอ่ะคือมัน
ถือจับเล่ามันสิจับหยังมา
มึง
นั่นเห็นบ่กลัวแล้ว
แล้วมึงกินยังไงอยู่ฮะ
มันเสียวใส่ปากมันใส่บ่เป็นบัดนี้
ไม่ต้องกินเลยเอาหลอดดูด
เอามาแม่ให้มาเอามา
มาแล้วมาแล้ว
ถ้าทำงี้มันก็ออกจากปากนี่นี่เอาปากนี่เอาเมมปากใส่ขวดลูกเออ
กิน ขวดกินขวดนม
เออเอามาทำไมเอามาเล่นทำไมเนี่ย
เข่าก็บ่
กินข้าวอีกว่าแม่ป้อนเอาว่า
แม่ดาเมติ
เดี๋ยวมันสิได้แม่ติ๊ก บ่กินมันบ่ลูกบ่กินอีกมันบ่เออกินไม่ทำไม กินแล้วก็ออกไป
ออกไปแล้วก็กิน
กินของแล้วปลาทูทอด กินหลายหรือยัง มื้อเช้าก็ต้มกุ้งกินหมดถ้วย
มะม่วงสุก อร่อยอร่อยครับ นี่มะม่วงสุก เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวผมให้ดู นี่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม นี่ครับ
ที่นี่อีหนุ่นมันยางบ่งามเนาะ
ไหมครับมะม่วงอีกอันหนึง
มันยางขาแปะเนาะ
ปึ๊บ
อืม
กินไปกัน
แต่มันยางงามสิงาม
กับนมมันใส่หลายโหด
มะม่วงครับให้ดู
ยางขาแปะ
แม่จะบอกว่าอย่าพูดถึงติ๊กแม่ติ๊กตอบด่าหนู
ชื่อจุกปะชิกุชะชิกุชะ
แม่นี่อย่าคุยดีกับแม่ติ๊กแม่ติ๊กตอบด่าหนู
มีนี่ด้วย
เออเออแม่พูดดี
ปลาหมึก เห็นไหม นี่ปลาหมึกเห็นไหมครับ
แอนเอาอะไรดีผมต้องงานนะ
ขาก็งาม
ต้นขาตั้ง
ฟังเสียงฟังเสียง
อืมขาบ่ค่อยใส่ถุงน่องเลยเด้
เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงนะครับ
อืม
ขาแบบนี้ขาว
อืม
ขาคุณ
สอง
กับที่ไม่เห็นขาโค้งกันไป ไม่นี่เบิ่งเล่นเบิ่งบ่ได้เลย
หมึกไม่กรอบแล้วอ่ะหมึกมันไม่กรอบ <laughs> อีกคำหนึ่งครับ
แม่
ผมจะทำสัก4
แม่
นาทีกว่านะ ทำเพื่อให้น้องเห็นนะครับผมจะไปเกรียนน้องเดี๋ยวถ่ายดูอีกทีนึงนะ
แม่ห้อง
คือน้องผมไม่ชอบกินผลไม้เว้ย เดี๋ยวผมจะให้น้องดูนะครับน้องผมไม่ชอบให้ผมกินผลไม้ ผมจะไปเปิดให้น้องดูในทีวีจอใหญ่ นี่เห็นไหมมะม่วงครับเห็นไหมครับมือมาบังให้ นี่ครับเห็นไหม
พี่โยก พี่โยก
ชิบหายแล้วน้องมา
พี่โยก พี่โยก พี่โยก
มันชิกชักชิกชัก
พี่โยก แอบกินผลไม้อีกแล้วนะพี่โยกแอบ